ใส่บ่ได้ อยู่หันละจังได๋สร้างบ่อยู่นะ สร้างบ่อยู่ เอา ตัวปวดครับตัวปวดครับแม่แม่เอ้ย เอาเบิ่งเด้อน่ะสร้างสามตัวหมุนติ้วๆอยู่นั่นน่ะ หลาย หลายดึงชุดไปข้างหลังเบิ่ง ชุดอะไรเนี่ยมา ชุดบัว ชัดไหมครับ ดึงดึงข้างล่างอ่ะข้างล่าง ภาพชัดดีไหมครับ sorry sorry นะ ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับสามตัวร้อยอยู่ฝั่งนู้นนะ สามเจ๊ใหญ่เขาอะนะ ก็บุญมาก่อนเพื่อนก็บุญอ่ะ ชื่นหาวแล้วใช่ไหมดอก พี่โกโก้โอเคครับผม เอาเอาไปอยู่น้ำกันเลยไหมง่ายดี เอ๊ะดันไปใส่นั่น เอ๊ะ เพิ่มเพิ่มเพิ่มตัวเปิดนะครับ ตอนนี้ชื่นก็ ต้องปล่อยไปตามเพิ่มนะครับ แมน ดีแล้วพี่น้องสร้างหาวเด้อเบิ่งไว้ เอายาก ใจเย็นใจเย็นกันเด้อ เกมมา ตายแล้วข่อยไปเลย ไปอยู่ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะแค่แบบว่า เอาเอาบ่อยู่นะครับผม เออ ยังไงดีอะ คือบอ เอาดูดูลำพูนดูลำพูน เอาเอา เอาอันนี้กันนี้เจล่ำครับผม เออ ตอนแรกก็นิ่งๆนะครับ พอเพิ่มมานี่มีปัญหาเลย ลองดันดันไปหาเจ หมามันขึ้นนี่เด้หมามันขึ้นเลย โอ้อะไรอะไรโอ้อะไรโอ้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  โอ้ โอ้ เจ้า
มีแต่ช้างมีแต่หูกลางกันทั้งนั้น
ไอไอเพิ่มจะกินนมไปชื้นแล้ว ชื้นเปิดนมไม่กินด้วยด้วย ด้วยด้วย
เปิดนม
โอ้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  โอ้โอ้ดูไหมโอ้ โอ้ โอ้กินนมกันแล้วพี่น้อง
นี่เอาไป
อืมพอแม่งได้สั่งเอาไปอยู่นั่น เจ้าเปิดด้วยนะครับเจ้าเป็นคนเปิดด้วยนะ เอาชื่อก็เลยตามเอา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  เอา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  เอา เอา เออ แยกไม่ได้ครับมันแยกไม่ได้ครับ ดันไปหาพญานาควะ ใส่พญานาควะเจเจ้า ฮะ บุญบุญตัวไหนนะ
อุ้มบุญดำคนเลิศรักบัวบานสี่ตัว
ตอนไหน
ตอนนี้แหละเอาไปผุนไปผุน
เลิศถวายซองตอนไหน
ฮะ ดูหมอ
ปะลุงปะ
ปลาสร้างสี่โต
ไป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 เลยแหละปะ มันไปไม่ได้ก็อยู่นี่เด้อ อยู่นี่ก็ได้ไปไม่ได้นะ ลายลายไปถือกล่องให้เพลรุ่นนะ เรามีคนถือกล่องให้เรา ไปไปไป วายสาวขึ้นเละตุเป้ละสาวนี่ สาวมาได้สาวเลย
สาวมาใส่บาตรแต่เช้าเนาะ มาก่อนหมู่
มาก่อนมู โอ้ได้นะครับผมแม่แม่ผมก็ไม่มีเวลาดูเลยนะครับ เพราะว่า ผมจะใส่บาตรแล้วนะแม่แม่นะ เป็นว่าท่านใดที่ทำบุญก็ อนุโมทนาบุญด้วยทุกท่านนะฮะ มาถึงตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผม ก็จะถ่ายเป็นวิดีโอไว้นะครับ อ่า ส่วนเพิ่มกับเจเจก็ให้อยู่นู่นเอานะฮะ
เอาเอาไปก็ได้
คงจะมาไม่ได้หรอก
ขอขอขอน้ำคนคนละกองได้ไหม
ยังชัดอยู่ไหมครับภาพ
ไปตักบาตรช้างนิดหนึ่งให้หลวงพ่อ ให้ได้เห็นภาพ
ชัดก็ดู
ได้ได้
ชัดแจ๋วเลยแมนบอ
ขอขอสังฆทานคนละห่อมือช่วยไม่ได้ช่วยเดี๋ยวช้างเขาจะกิน
สาธุนะครับสาธุเอฟ ซีทุกคน
ลูกสาวงอมแงมแล้วค่ะวันนี้
นะขอขอคนที่ทำบุญอุทิศน่ะขอคนละห่อเดี๋ยวก็ตักบาตรก็สงเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เราให้ช้างตักบาตรก่อน
มาเล่นตา ตาเพื่อน เลยสกปรกแน่จักหน่อย
เออ
นะครับ
ไปไปเลยเขาเขาใส่บาตรเหรอลูก
อาหารแห้งเดี๋ยวมันจะหยิบ
เขาใส่บาตรโยมคุณ
หยิบแล้วมันจะแตกเอาถ้าเป็นข้าวสารได้ก็ดี
ไปกันเลย เจ้าเจ้าบ่ไปเด็กน้อยมันบ่ไปเลย
ต้องห่อหนาๆเด้อ
มันเป็น
เออข้าวสารอาหารแห้งถ้าเป็นไปได้ก็
ไปไปไปดาวไป
เออใส่ ถุงเล็กๆให้เขาจับได้ก็ใส่บาตร
แชทผิดปกติใช่ไหม เออสงสัยเขาปรับปรุงสัญญาณอินเทอร์เน็ต
หรือใครจะเป็นลมก็ได้เอาสมมติว่ากองนี้ก็ชุดหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง
เขาเอา เขาปรับปรุง สัญญาณอินเทอร์เน็ต
ให้เจ้าภาพคนใดคนหนึ่งไปตักบาตรช้างเนาะ จะเกิดความสวยงามเกิดปิติยินดี นะครับ เชิญครับทุกคนขอหยิบคนละอย่างเอาน้ำก็ได้ อะไรของแห้งที่ช้างมันจับง่าย
อนุอนุ
นะครับช้างที่จับง่ายที่สุด
อนุ
เนาะเชิญทุกคนเลยครับเชิญเชิญ คิดว่าเราเราทำบุญให้
อ้าว
บุญให้กับพ่อช้างแม่ช้าง
สวัสดีหญิงแม่
ทำบุญให้กับหมอช้าง
หญิงแม่ก็มาเหรอ
หมอเข้าหมอสะดังหมอเสตียงมะจ่าต่าง
อันนี้ของคุณแม่วันเกิด คุณแม่วานิดา นะครับ
วันนี้ดามี
ๆที่ได้ของช้างมาตายอยู่พื้นแผ่นดิน
ให้บัวบานอุ้มบุญ
บริเวณสุสาน
แล้วคุณคุณก็ไปบอกคุณตาวะ
บัวอันนี้อันนี้ถวายวันวันเกิดก่อน
เราเยอะแยะ
เออ
เอาถวายอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถวายทีหลัง
วันนี้เราก็ทำบุญอุทิศให้ นะครับ
อ่า
เอาไปถวาย
เอา
มี
ตอนนี้เลยบ่
สังฆทานคนละชิ้นนะครับคนละ
อะไร
ถวายเงินบุญบุญ
ชิ้น
ถวายวันเกิดก่อนถวายเงินบุญเนี่ยทีหลัง
คนละชิ้น
เออ
เป็นเป็นการทำบุญที่ที่ยิ่งใหญ่นะครับ
เป็นลำดับ มีบัวบาน
อุ้มบุญ
อุ้มบุญ
อีกครั้งหนึ่งของวัดตาเตียง
น้องดาวแล้วก็น้องเลือดรัก
ก็ไปใส่วะไปวะ
นะครับมี
เพลงแล้วบ่ฮู้
เชิญเลยครับ
มีนี่ซื้อซื้อของมาแล้ว
อาของใคร
ไหน
นี่เครื่องสังฆทานแล้วก็
ใครมี ไม้มือดีๆหน่อยนะครับเชิญคล้องด้านคล้องด้วยก็ได้
ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ซื้อให้คุณแม่วนิดาเรียบร้อยสุขสันต์วันเกิดนะครับ คุณแม่วนิดา
นะครับเป็นการประทาน
ครับผม
อ่า
ภาพชัดดีไหมผมแม่
นี่นิมนต์นิมนต์หลวงหลวงพี่ทุกรูปเลยเนาะนิมนต์เลยครับ
เอออย่านะเจ้อย่านะ
อยู่หน้าหน้าหน้าช้างเลยมันเสร็จเร็วๆ
ลูกชายสุดที่รักนะ
แป๊บหนึ่ง
ไม่แม่น ทีมงานน่ะกลับบ้านแล้ววะ
ไม่ต้องบาทเนาะรับรับมือเลยเนาะรับมือเลยเนาะ
โอ้
โอ้ฝาบาทก็ได้มีฝาบาทไหม
บุญ บุญนอนแล้ว
มีฝาบาทไหมเอาฝาบาทก็ได้แล้วพี่นี่นี่
ไอ้มันการเกินดิ
เอาฝาบาทไหนก็ได้ไหม จะได้รับง่ายนิดหนึ่งขอฝาบาทขอฝาบาท
เฮ้ยเฮ้ยดูเจ้ไว้ อยู่ใกล้ลูกชาย
ขอฝาบาท
ภาพนิ่ง
บอใส่ว่าเป็นครับใส่ว่าเป็น
ถือฝาบาทฝาบาท
ตัวนี้ใส่ว่าเป็นครับเก็บได้อย่างเดียว
พี่ นี่ฝาบาทฝาบาทเนาะ เอาถือคนละอันก็ได้ ฝาบาทลงดีกว่าฝาบาทมีปัญญา
เจ้เจ้อย่าวงแตกนะเจ้เจ้าอ่ะ
แล้วก็โยมจอยบิบิแล้วแน่นะนุจอยบิบิ
อืม อ๋อ
อันว่ามก็ยิงซอยลุงมาม ลุงมาม
อืม
เอาใครเป็นปัจจัย
ทำไมซาวแล้วซาวอีกละเจ้เธอเนี่ย
คนละสาวคนละสิบก็ได้
เออ โอ้ย เสื้อปิ้นแล้ว
ให้ให้ให้หลวงพ่อไปอยู่ข้างช้างเลย
ดู ดูที่เสื้อปิ้นแล้วนะครับ
อยู่ข้างช้างเลยครับ
ซอยบิบิ บิบิ ไปเป็นรอว่าเนาะ
บัวใส่บาตรลูก เอฟ ซี ส่งมาให้มาใส่ทำบุญใส่บาตรนะครับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงครับมาเดี๋ยวจะพากล่าวนิดนึง
บัวบาน
ข้าวของข้าพเจ้า
แล้วก็ผู้ใหญ่ อุบุญเด้ออุบุญขามอุบุญเลย
ใจของข้าพเจ้า
อุบุญแล้วก็เลิศลักแล้วก็ดาว
พระเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ใจ ขอบูชาพระพุทธ
คนจะไม่เห็นเลย
ขอบูชาพระธรรม น้อมนำตักบาตรพระสงฆ์
ภาพชัดดีไหมแม่
จิตใจจำนง ลงต่อพระนิพพาน
ไม่ได้เห็นบัวใส่บาตรนานแล้ว
ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบในสิ่งที่ต้องการ และปรารถนา ในเบื้องหน้านี้เถิดสาธุสาธุ
ทำบุญลูกทำบุญลูก
เอากลับมาเลยครับ
ทำบุญกับแม่นะแม่อยู่นี่นะ
คนไหนเอาช้างตักบาตรได้ก็ใส่งวงช้างไป นะครับตักบาตรพระสงฆ์นะครับแอบอยู่ข้างๆช้างก็ได้ช้างตัวไหนทำเป็นนะครับตักบาตรได้เลย นะครับเสร็จแล้วเราก็มานั่งอยู่ที่เก่าที่เดิม
อืม
นะครับจะได้ถวายสังฆทานต่อไป
คุณตาก็ไป ทำบุญตามที่ เอฟซี บอกนะครับ อ่าดูนะครับนี่ครับ
คนไหนไหนไหนชาวบ้านเราไปช่วยรับของด้วยไปช่วยรับของด้วยไปด้านนี้เป็น
วันนี้สัญญาณเน็ตดีมากครับว่า
ไปรับของ
จริงเหรอ
ครับขอบคุณพ่อช้างลูกช้างที่น่ารักทุกเชือกโดยเฉพาะเจ้าของช้างเป็นผู้นำอันแรงกล้า
นมอยากกินนมไหมลูก นี่
อันนี้ก็เป็นสังฆทานที่เราซื้อมาสองชุด
นะครับ เป็นผู้นำ
ไหน
แล้วก็มีน้ำน้ำ
ที่มีจิตใสบริสุทธิ์
เออ
เปล่า ขนมนมเนยต่างๆ
นำพาพญาช้างพ่อ
เออ
นะฮะ
ช้างลูกช้างมาตักบาตรพระ
เยอะแยะเลยอยู่ฝั่งนู้น
เออ
ครับ
สงฆ์ วันนี้เป็นน้อมนำ
แต่เราไม่ได้ไปถ่ายดูเนาะ
ด้านศาสนา
นู่นอยู่นู่นไปถ่าย
ไปฟัง
ด้านความ
ดูกันก็ได้ เยอะอยู่
ไหนไหน
ปรารถนาดี
นู่นชาวบ้านเอามาใส่
อ่ะงั้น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 กูถือนี่ไปผมจะถือ
จิต
กล้องไว้
เอา
สำนึก ช่วยกันปรารถนาช่วยกันสร้างบุญบารมีกับช้าง
ชัดไหมนี่ ชัดแจ๋วเหรอ สาธุด้วยนะครับสาธุด้วยนะครับ
วันนี้ได้ นำพาพวกเรา พ่อช้างแม่ช้างลูกช้าง
เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับเราก็จะถวายเงิน
ได้นำปัจจัยมาถวายวัด
ทำบุญพระนอนนะครับเป็นจำนวนเงินทั้งหมด
หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าบาท
เอ่อ
นี่ครับ เป็นตัวแทนเราเราไม่ต้องไปหาที่ไหนลูกหลานมาเองพญาช้างพ่อช้าง
หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะฮะ
มาเองเลย
สองบ้านนะครับแล้วก็น้องๆช้างนะฮะบ้านน้องบัวบาน
นะครับนี่ อ่าได้สองสังฆทานมาก็เอาปัดมาไว้ที่เดิม
นะครับรวมกับบ้านน้องดาวน้องอุ้มบุญน้องเลิศรักน้องแก้วตานะครับนี่คือเครื่องสังฆทานที่เราซื้อให้ของคุณแม่วนิดานะครับมี
มากราบวัดต่อไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับอ่า ขอบคุณทุกคนขอบคุณ ลูกหลานช้างทุกคนที่น่ารัก
น้ำแล้วก็มีขนมที่ถวายพระไปบางส่วนแล้ว
ทั้งหล่อทั้งสวย
นะฮะ
จะเป็นเพศเมียเพศชายพ่อพลาย
ฝั่งนี้นะครับ
แม่พังก็ดีนะครับวันนี้มาทุกคน
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้นะฮะเราก็จะขออนุญาต
โดยเฉพาะลูกหลาน
ถวายนะครับอนุโมทนาสาธุบุญกับเอฟซีทุกท่านนะครับ
ควานช้างม้าช้างหมอช้างทุกคน นะครับมาด้วยจิตสำนึก
ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม
มาด้วยแรงปรารถนา อยากได้เห็นได้ทำบุญช้างก็ทำบุญให้กับพวกเรา
หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด
เหมือนกันแต่เขาพูดไม่ได้
คะแนน ครับ
แต่เขาก็ทำได้ทุกอย่าง
แต่ผมอ่า
นะครับ
นะในกล่องนี้หนึ่ง
นี่คือเป็นการทำบุญที่
หนึ่งแปดสองศูนย์ศูนย์นะฮะเป็นตัวเลขกลมๆง่ายดี
หาที่อื่น อย่างวัดเราไม่มีนะครับ
<laughs>
ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณ
นุนุ
เจ้าของ สังฆทานท
ปัจจัยส่วนหุนึ่งของคุณแม่วนิดาผมก็ใส่ซองถวายพระไปนะครับ
กอย่างทุกต้น ทุกคนทุกครัวเรือน
ขอบพระคุณคุณแม่วนิดาที่ร่วมทำบุญกับเราวันนี้นะฮะ
นะครับวันนี้ได้มา ด้วยความปรารถนา
ถวายเลย
ด้วยความยิ่งใหญ่
อ่าอาเงินไง
สร้างรายได้ให้กับวัดสร้างความประดิษฐานตรงนี้ให้กับวัด
แมนห้ามเปิดห้ามเปิดยูทูบ เขาไม่ให้เปิด นะฮะ
วัดเป็นศูนย์รวม
ก็ให้ช้างทุกเชือก
บ้านเป็นศูนย์รวมใจ
นะฮะ ร่วมกันถวาย
โรงเรียนเป็นศูนย์
แมน มันพอมาแล้ว
รวมปัญญา
อืม
รวมปัญญาไว้ให้ลูกหลานเราได้ใช้ในอนาคตเอาปัญญาเอาความรู้ไปใช้ วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ
สิถวายเงินแล้วเดี๋ยวไปยืนกาบัวบานถวายเงินแล้ว
บ้านเป็นศูนย์รวมของชุมชน ของครอบครัวทุกครอบครัว ให้เราเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นคณะเป็นกองเป็นคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นชุมชนเป็นเมือง
แม่มัน แม่ไพ่บุญเนี่ย
วันนี้เราก็
จะพิษมองกันเอาเขานี่เสียบเขานี่
มาทำบุญที่วัด
เสียบเขานี่นี่
มาวัดใจวัดกายวัดสมองวัดปัญญา
ลุงลุง เอาเสียบเขานี่ได้นี่เสียบเขาไอ้หน้าโน่นี่
วัดสติ เรามีความตั้งใจมาแล้วอยากจะอุทิศอะไรบ้างเราก็ทำเนาะ
แม่โอนอีกสองร้อยคะแนนทันไหมคะ
ทุกคนเรานี้มาวัดด้วยความพร้อมใจ
เดี๋ยวถ้าท่านใด
ด้วยความพร้อมเพรียง
ทันไปหน่อยเนาะ
วันนี้มาอุทิศ บุญให้กับบุพการี ผู้มีบุญมีวาสนา
ครับเดี๋ยวเราแจ้งมาในไลน์ผมก็ได้นะครับ
ได้สร้างภูมิปัญญาให้กับพวกเราเราหลายท่านหลายคนประสบความสำเร็จ
แล้วแล้วหลวงตาอ๋อนี่นะครับ ร่วมถวาย
เพราะเรามีการอุทิศบุญให้ นะครับปัญญาบุญบารมีดวงวิญญาณก็ประทานพรให้พวกเราครับ เอาใครไหนตรงไหน
ใส่ เสียเทียนไว้เขาบ่เห็น กด YouTube เขาไม่เห็น
เอามีพานไหมใครมีพานบ้าง
เออ
ขอพานด้วย มีพานไหม
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด อ่าครับ ผมก็เราชาวช้างนะฮะ ร่วมกันทุกเชือกนะครับได้ร่วมกัน ทุกเชือกนะฮะ พระเอกสองคนนะคู่หูดูโอ
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณ ลำไพนะผมลำไพสวัสดีครับผม
อันนี้หลวงตากำลังให้พรอยู่นะครับ
สามตัวนะผมสามตัวร้อยผมหน้าตาเหมือนกันเลยนะ
ไหน ไหน หน้าตาคือกันเลย
เหมือนกันเลยนี่
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ
บุญ นั้นมีคือ แล้วก็ดาว
สาธุ
สวัสดีแม่แม่หนึ่งร้อยหกแปดท่านนะครับสวัสดีครับ ยอดยอดเท่าไหร่ นะแต่ไอสิง
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดนะครับผมหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
นะครับ อนุโมทนาสาธุนะฮะ
อนุโมทนาสาธุครับผมสวัสดี
เอฟซีทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี อ่าน้องๆช้างทุกเชือกนะฮะที่ร่วมกันทำในวันนี้นะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
สาธุบุญด้วยนะครับ สวัสดีคุณอเล็กนะครับผม
เออตีตีกันละตีกันละ
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดครับสาธุนะผมสาธุอนุโมทนาสาธุ
นะครับแต่ว่าที่ที่เราถวายไปอ่ะเป็นหนึ่งแปดสองศูนย์ศูนย์
อะไรนะ
คือปัดเศษให้ครบไปเลย
อ่าทุกคน
อ๋อเราเรา เราปัดเป็นหนึ่งแปด
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
สองศูนย์ใช่
ไปเด้
อ่าเราปัดเศษเป็นหนึ่งแปดสองศูนย์ศูนย์นะครับผม
อตั้งใจ ไม่ใช่ให้เปล่าๆให้ง่ายๆเดี๋ยวถวายข้าวพระพุทธ
เอาไง
ฮะ
เสร็จแล้วบ่
ตั้งนะโมสามจบถวายข้าวพระพุทธ
เลิกกับตัว
อ่าใช่ครับผมเราปัดเศษเป็นหนึ่งแปดสองศูนย์ศูนย์นะครับผมจากหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ
เสร็จเรียบร้อยก็มาถวายสังฆทาน อันนี้เราได้ปัจจัยจาก
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ
พ่อช้างแม่ช้าง
เดี๋ยวผมไลฟ์สดเดินกลับบ้านนะแม่นะ
ศรีบุญญา
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
นำปัจจัยมาถวายวัด หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าบาท
สวัสดีครับ
หนึ่ง